น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ถ้าอยู่ในใจ ลูกหลาน ความดีประดับพระ ประทับสถิต อยู่ไป ชั่วนิจ นิรันดร์
ดาวตลกน้องเบล จากบ้านสามบอ น้องเต๋าน้องอโนไทยเด็กลาบจากบ้านจำปาโร
น้องสิรัก กรานกราบ สิโร ราบ อาลัย พระพันปีหลวง ของปวงไทย เสด็จสู่ใน สวงสวรรค์ ทั่วทุกดวงใจ ชาวไทยสะเทือน ด้วยพระเปรียบเหมือน มารดา ท่านทำเพื่อเราเหล่าประชา เหนื่อยนักหนักหนา ท่านนั้น สำนึกในมหากรุณาธิคุณ ได้เกิดใต้ บุญ ร่มใบ น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ถ้าอยู่ในใจ ลูกหลาน ความดีประดับพระ ประทับสถิต อยู่ไป ชั่วนิจ นิรันดร์